สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวรัตยากรมีวิธี
กับผมนายนรุพัฒน์จันหนงครับ
ดิฉันนางสาวพรณภา ลัทธิกุลค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับโครงการของเรานะครับ คือโครงการ Smart Stock นะครับว่ามีการจัดทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ Smart Stock บทที่ 1 บทนำ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ได้เปิดการเรียนการสอนปี 2530 เปิดสอนรวม 10 คณะ ได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะจิตวิทยา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะพยาบาลศาสตร์ และ 1 สถาบันได้แก่ สถาบันพัฒนาบุคลากรการบิน และระดับปริญญาตรีหลักสูตรภาษาอังกฤษ 4 สูตร ได้แก่ ด้านบริหารธุรกิจ ด้านการจัดการอุตสาหกรรมการบิน ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และด้านการจัดการโรงแรม จากประสบการณ์จากการฝึกงาน ทางผู้จัดทำได้พบเจอปัญหาการเติมสินค้าบนเชลฟ์ไม่เต็ม การเติมสินค้าแบบสุ่มไม่แม่นยำ ทำให้สินค้าคงเหลือในสต็อก ทำให้เกิดการตัดจ่ายมากขึ้น จากปัญหาดังกล่าวทำให้คณะผู้จัดทำคิดสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ เพื่อมาช่วยเพิ่มศักยภาพ อีกทั้งช่วยลดระยะเวลาและขั้นตอนการทำงานของพนักงาน ทำให้ร้านไม่โดนตัดคะแนน วัตถุประสงค์ 1. ลดปัญหาการตัดจ่ายสินค้าหมดอายุในสต็อก ลดการตัดจ่ายได้จริงและลดจำนวนตัดจ่ายลงจริง 2. เพื่อช่วยลดระยะเวลาการเติมสินค้าของพนักงาน ลดเวลาการเติมสินค้าได้จริงจาก 1 ชั่วโมงเป็น 40 นาที 3. เพื่อให้ได้ตามมาตรฐาน QSSI ในหมวดสินค้าขาด QSSI ไม่ตัดคะแนนในหมวดสินค้าขาดและได้คะแนน 100 คะแนนจาก QSSI ประเภทของโครงการ Smart Stock จัดเป็นอุปกรณ์ที่จัดอยู่ในหมวดสิ่งประดิษฐ์ การตอบสนองความต้องการของร้านเซเว่นอีเลฟเว่น 1. เพิ่มยอดขาย 2. เพิ่มความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า 3. ลดขั้นตอนการทำงานของพนักงาน 4. ลดตัดจ่าย และ 5. ลดการออดิตสินค้า การเก็บรวบรวมข้อมูลและการประมวลผลโครงการ 1. เพื่อลดอัตราการตัดจ่ายสินค้าของร้านให้น้อยลง เครื่องมือที่ใช้แบบบันทึกการตัดจ่ายสินค้าทั้งก่อนและหลัง เกณฑ์การประเมินผลและการตัดจ่ายสินค้าลดลงจากเดิมอัตราเฉลี่ย 30% ถือว่าผ่านเกณฑ์ 2. เพื่อให้พนักงานประหยัดเวลาในการเติมสินค้า เครื่องมือที่ใช้แบบบันทึกการใช้งานในการเติมสินค้าทั้งก่อนและหลัง เกณฑ์การประเมินใช้เวลาน้อยกว่า 40 นาทีถือว่าผ่านเกณฑ์ 3. เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานในหมวดตรวจสินค้าขาดของ QSSI เครื่องมือที่ใช้แบบประเมินความพึงพอใจของผู้จัดการ เกณฑ์การประเมินผลผู้จัดการมีความพึงพอใจมากกว่า 4.5 คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่านเกณฑ์ งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงาน และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงานนะครับ จะมีด้วยกัน 2 หัวข้อคือค่าออกแบบ Smart Stock 2,000 บาท และค่าอุปกรณ์ผลิต Smart Stock ราคา 15,000 บาทครับ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ มี 1. ระยะเวลาการทำงานของพนักงานเซเว่นลดลง 2. สินค้าเป็นระเบียบไม่เกิดการชำรุดหรือเสื่อม 3. ผ่านการตรวจร้านโดยไม่หักคะแนนเรื่องการเติมสินค้าไม่เต็ม และ 4. เชลฟ์สินค้าดูมีระเบียบดูมีสินค้าที่เต็ม ต่อไปนะครับจะเป็นคำจำกัดความที่ใช้ในโครงการนะครับ มีด้วยกันหลักๆด้วยกัน 4 คำนะครับ คือ 1. Shelf หมายถึงชั้นวางสินค้า 2. สต็อกหมายถึงสินค้าคงคลัง 3. QSSI นะครับหมายถึงพนักงานบริษัท CPO จำกัด มีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพสินค้าและบริการภายในร้าน 7-Eleven และ 4. Front หมายถึงการดันสินค้าออกมาให้เต็ม บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องและโครงงานที่เกี่ยวข้อง โดยทางคณะผู้จัดทำนะครับ ได้นำทฤษฎีที่เกี่ยวข้องหรือว่าคำนิยามของแต่ละบุคคลนะครับ มาใส่ไว้ในสไลด์ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นจำนวน 3 ท่านด้วยกันนะครับ บทที่ 3 ขั้นตอนการดำเนินการ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 นะครับ ลดการตัดจ่ายของสินค้านะครับ กลุ่มประชากรจะเป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาพัฒนาชนบทจำนวน 2 สาขา มี 24 คนนะครับ สถานที่ก็จะเป็นสาขาพัฒนาชนบท 3.2 มี 12 คน และสาขาพัฒนาชนบท 3 DHL มี 12 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลจะเป็นแบบบันทึกการตัดจ่ายสินค้าทั้งก่อนและหลังการใช้งานเครื่องมือนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ 1. ส่งเครื่องมือที่ผ่านการประเมินจากฝ่าย IT และประดิษฐ์เครื่องมือ Smart Stock ไปยังร้านสาขาตัวอย่าง 2. เริ่มบันทึกการตัดจ่ายตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสิ้นเดือน 3. นะครับนำแบบบันทึกไปลงแต่ละร้านสาขา สาขาละ 1 เล่ม ให้ผู้จัดการหรือผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้ประเมินเกี่ยวกับสินค้าที่ตัดจ่าย และ 4. รวบรวมบันทึกการตัดจ่ายของทั้งสองร้านเพื่อนำมาคิดอัตราร้อยละทั้งก่อนและหลังทำครับ นี่จะเป็นตัวอย่างแบบบันทึกสินค้าตัดจ่ายรายอาทิตย์ของสินค้าทั้งหมดนะครับ
วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อประหยัดเวลาในการทำงานของพนักงาน กลุ่มประชากร พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งสองสาขาจำนวน 24 คน สถานที่สาขาพัฒนาชนบท 3.2 จำนวน 12 คน และสาขาพัฒนาชนบท 3 DHL จำนวน 12 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นแบบบันทึกเวลาก่อนและหลังการใช้ชิ้นงาน การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. บันทึกเวลาก่อนและหลังเติมสินค้าก่อนใช้เครื่อง Smart Stock 2. เริ่มการหาสินค้าและเติมสินค้าทันที 3. บันทึกเวลาก่อนและหลังการเติมสินค้าด้วยเครื่องมือ Smart Stock 4. เริ่มการหาสินค้าและเติมสินค้าทันที 5. เก็บข้อมูลบันทึกเวลาทั้งสองสาขานำไปประเมินคิดเป็นร้อยละทั้งก่อนและหลังการใช้เครื่องมือ Smart Stock แบบฟอร์มข้างต้นจะเป็นแบบฟอร์มบันทึกเวลาการเติมสินค้าพื้นที่ขายทั้งก่อนและหลังนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 เพื่อความพึงพอใจของผู้จัดการร้านภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีนวัตกรรม Smart Stock กลุ่มประชากร เป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่น2สาขาจำนวน 2 คน สถานที่สาขาพัฒนาชนบท 3.2 จำนวน 1 คน สาขาพัฒนาชนบท 3 DHL จำนวน 1 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล มาตราส่วนการประเมินค่าสอบถามตามเกณฑ์ มีคะแนนความพึงพอใจ 5 คะแนน คือความพึงพอใจมากที่สุด ส่วน 1 คะแนนคือความพึงพอใจน้อยที่สุด การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ออกแบบเครื่องมือการเก็บข้อมูล 2. นำแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้จัดการร้านประเมินทั้งก่อนและหลัง 3. การรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาหาร้อยละของความพึงพอใจของผู้จัดการร้านที่มีต่อ Smart Stock และนี่ก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของพนักงานนะคะ ระยะเวลาในการดำเนินงาน เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ถึงเดือนเมษายน 2566 แผนการดำเนินงาน 1. ขั้นเตรียมการ จัดตั้งกลุ่ม คัดเลือกหัวข้อโครงการ ศึกษาข้อมูลเอกสาร 2. ขั้นดำเนินการ จัดทำโครงร่างโครงการ ตรวจสอบข้อมูล เสนอโครงร่างโครงการ พิจารณาอนุมัติโครงการ ปฏิบัติตามโครงการ จัดทำโครงร่างบท 1 2 จัดทำโครงร่างบท 3 4 จัดทำแบบสอบถาม นำชิ้นงานมาใช้ประโยชน์ และเก็บข้อมูล 3. ขั้นสรุปการดำเนินงาน จัดทำโครงร่างบทที่ 5 ประกอบชิ้นงานนำไปประเมินในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น รายงานผลการดำเนินงานและจัดแสดงนำเสนอผลงาน ตอนที่ 1 ก่อนการนำชิ้นงานไปใช้ประโยชน์ 1. หาปัญหาภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ทำการแก้ปัญหาและอำนวยความสะดวกให้กับร้านเซเว่นอีเลฟเว่น จึงจัดทำโครงการ Smart Stock 2. ศึกษาข้อมูลเพื่อจัดทำโครงร่างเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา ผู้จัดการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อให้เห็นด้วยกับชิ้นงานเพื่ออนุมัติในการทำโครงการ 3. จัดทำบทที่ 1 ที่ได้แบบฟอร์มจากอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการจากนั้นหาข้อมูลในการจัดทำบทที่ 1 จากนั้นส่งต่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงการเพื่อตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข 4. จัดทำบทที่ 2 ที่ได้รับแบบฟอร์มจากอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ จากนั้นหาข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้องทฤษฎีและโครงการเกี่ยวข้อง จากนั้นจัดส่งอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข 5. ทำบทที่ 3 ที่ได้รับแบบฟอร์มจากอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ จากนั้นทำแบบประเมินที่ได้ใส่ไว้ในบทที่ 1 หาแนวทางแก้ไขชิ้นงาน และส่งอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการเพื่อตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข ตอนที่ 2 ระหว่างการนำชิ้นงานไปใช้ประโยชน์ 1. นำชิ้นงานไปลงร้านสาขาเซเว่นอีเลฟเว่น 2. นำแบบตารางปฏิบัติงานไปลงร้านของสมาชิก 3. ทำแบบประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงานภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของพนักงานที่เรียนรู้งานผ่านการทดลองใช้ Smart Stock ทั้งก่อนและหลัง 4. ทำแบบสอบถามสุ่มเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงานภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของพนักงานทั้งก่อนและหลังทำ 5. รวบรวมแบบประเมินทั้งหมดและนำกลับมาสรุปผล ตอนที่ 3 หลังจากการนำชิ้นงานไปใช้ประโยชน์ 1. ทำการประเมินความสามารถในการปฏิบัติงานภายในร้านของพนักงานที่ทดลอง Smart Stock ทั้งก่อนและหลังนำมาเปรียบเทียบและสรุปผลให้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ 2. ทำแบบสอบถามการสุ่มเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงานภายในร้านของพนักงานทั้งหมดทั้งก่อนและหลังมาเปรียบเทียบและสรุปผลให้ตรงตามเป้าหมาย ที่กำหนดไว้ว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ 3. ทำแบบสอบถามความพึงพอใจของหัวหน้าหรือผู้จัดการร้านที่มีต่อการปฏิบัติงานของพนักงาน Smart Stock ทั้งก่อนและหลังมาเปรียบเทียบและสรุปผลให้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ ปัญหาอุปสรรคระหว่างการดำเนินงานและแนวทางการแก้ปัญหา 1. ทฤษฎีส่วนใหญ่หาได้ยากและมีบุคคลกล่าวถึงน้อย แนวทางการแก้ไขสอบถามอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการร่วมและอาจารย์ที่สอนวิชาโครงการ 2. วัตถุประสงค์กับสมมติฐานการวิจัยไม่สอดคล้องกัน แนวทางแก้ไข ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลการทำโครงการนวัตกรรม 3. เวลาว่างของสมาชิกแต่ละกลุ่มไม่ค่อยตรงกัน แนวทางแก้ไขเลือกเวลาที่สมาชิกทุกคนว่างตรงกันมากที่สุดส่วนมากจะเน้นไปวันอาทิตย์เพราะสมาชิกทุกคนไม่มีเรียน บทที่ 4 ผลการดำเนินการ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อลดอัตราการตัดจ่ายสินค้าของร้านให้น้อยลง จากผลการสำรวจการตัดจ่ายสินค้ามีดังนี้ จากการตรวจสอบเดิมมีรายการตัดจ่าย 100 ชิ้น หลังจากใช้เครื่องมือมีการตัดจ่ายคงเหลือ 49 ชิ้น วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อให้พนักงานประหยัดเวลาในการเติมสินค้า จากผลการสำรวจเวลาการทำงานแต่ละวันมีผลดังนี้ วันที่ 1 พนักงานใช้เวลาในการหาสินค้า 32 นาที เวลาหาสินค้ามาเติมไป 28 นาที วันที่ 2 พนักงานใช้เวลาในการหาสินค้า 45 นาที ลดเวลาการหาสินค้าไป 15 นาที วันที่ 3 พนักงานใช้เวลาในการหาสินค้า 20 นาที ลดเวลาหาสินค้าไป 40 นาที วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 เพื่อให้ได้ตามค่ามาตรฐาน QSSI ในหมวดของสินค้าขาด จากผลสำรวจการตรวจสอบร้านมีผลดังนี้ จากการสำรวจก่อนและหลังพบว่าก่อนนำนวัตกรรม QSSI ให้คะแนนเดือนพฤศจิกายน 76 คะแนน ส่วนในเดือนธันวาคม 70 คะแนน และเห็นได้ว่าหลังจากนำ Smart Stock มาใช้ในเดือนมกราคม ไม่โดนหักคะแนนเรื่องการเติมสินค้า QSSI ให้คะแนน 100 คะแนน
บทที่ 5 อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ 1. ลดเวลาการบริหารงานของพนักงาน อภิปรายและสรุปผล จากผลการดำเนินการ เวลาในการเติมในแต่ละครั้ง ลดสาเหตุการเติมสินค้าบนเชลฟ์ขาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงาน ในการหาสินค้ามาเติม ตัวอย่างเช่น การหาสินค้ามาเติมในแต่ละครั้งใช้เวลา 1 ชั่วโมง พอนำ Smart Stock มาใช้ ลดการทำงานได้ถึง 30 นาที ซึ่งจึงนำเวลาที่เหลือไปทำงานอื่นเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อเสนอแนะ ควรแบ่งการหาสินค้าในแต่ละครั้งให้ชัดเจน 2 เพื่อให้สินค้าตัดจ่ายลดลง อภิปรายและสรุปผล จากผลการดำเนินการลดสินค้าตัดจ่ายให้ลดน้อยลง เพื่อให้รายการสินค้าช็อตในร้านค้าที่ทำ Smart Stock จะช่วยลดรายการสินค้าช็อตลงไม่มากก็น้อยลงกว่าเดือนก่อน เดือนมกราก่อนทำสินค้ารายการ PMA จำนวน 100 รายการ พอหลังจากการทำสามารถลดรายการตัดจ่ายสินค้า PMA เหลือ 49 ชิ้น เดือนกุมภาพันธ์ จากการสำรวจพบว่าก่อนทำสินค้ารายการ PMA จำนวน 49 รายการ พอหลังจากการทำสามารถลดการตัดจ่ายรายการ PMA เหลือ 30 ชิ้น ข้อเสนอแนะ ในการดำเนินงานนวัตกรรมในครั้งนี้พบว่าควรตรวจหาสินค้าให้ครบทุกรายการไม่ให้มีการตัดจ่าย 3 QSSI เข้าตรวจสอบร้านจะได้ไม่โดนหักคะแนนเรื่องการเติมสินค้า อภิปรายและสรุปผล จากการสำรวจก่อนและหลังพบว่าก่อนนำนวัตกรรม QSSI ให้คะแนนในเดือนพฤศจิกายนเพียงแค่ 76 คะแนน ส่วนคะแนนในเดือนธันวาคมได้ 70 คะแนน และจะเห็นได้ว่าหลังจากการใช้ Smart Stock ในเดือนมกราคม ไม่โดนหักคะแนนเรื่องการเติมสินค้าแล้ว QSSI ได้คะแนน 100 คะแนน ข้อเสนอแนะ ทางร้านควรช่วยกันหาสินค้าเสื่อมและสินค้าหมดอายุในทุกๆเดือน เพื่อไม่ให้เกิดสินค้าหมดอายุค้างสต็อก ก็จบไปแล้วนะคะกับโครงการ Smart Stock ของพวกเรา
หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางคณะผู้จัดทำต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ